أما بعد فيا عباد الله โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย สู่เจ้า จงตักวาจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และ สู่เจ้าอย่าเพิ่ง ตาย อิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นอกจากร่างกายและหัวใจของเจ้านั้นจะต้องเป็นผู้ที่ยอมศิโรราบ ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงตรัสว่าละมัสยิดุน อุสซิสอะลัตตักวา แน่แท้เป็นมัสยิด ที่ได้ถูกสร้าง ถูกก่อตั้งรากฐานอยู่บนความตักวา ดังนั้นส่วนหนึ่งจากความตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลา ก็คือการ สร้างมัสยิด การรวมตัวเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวกัน ในมัสยิด นั่น ย่อมหมายถึง ความตักวา ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยเหตุนี้ จึงอยากจะให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย รู้จักคำว่ามัสยิดมากยิ่งขึ้น เพื่อให้รู้จักคุณค่าของมัสยิด ที่เราได้ทำการละหมาดกันทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาดวันศุกร์ เพื่อให้เรามีความหวงแหน มีความรัก ในมัสยิดตามหลักของศาสนามากยิ่งขึ้น เรามาละหมาดที่มัสยิดเนี่ย เรารู้จักมัสยิดพอหรือยัง ท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลาได้ทำการรายงานถึงท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้กล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะฮับบุลบิลาดิอิลัลลอฮิมะซาญิดุฮา บรรดาแผ่นดินในเมืองต่างๆที่เป็นที่รักยิ่งมากที่สุดณที่อัลลอฮฺตะอาลา มาซาญิดูฮา นั่นก็คือ มัสยิด ของเมืองเมืองนั้น มัสยิดของหมู่บ้านนั้น มัสยิดของพื้นที่นั้น ดังนั้นแผ่นดิน ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงรักยิ่ง ก็คือแผ่นดินที่สร้างมัสยิด ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงรักมัสยิดมากที่สุด รักแผ่นดินที่เป็นมัสยิดมากที่สุด ดังกล่าวนั้นก็เพราะว่ามัสยิดเนี่ย เป็นสถานที่ในการซิกรุลลอฮ์ เป็นสถานที่ในการระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัสยิด เป็นสถานที่ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา มัสยิดเป็นสถานที่อยู่ของบรรดามาลาอิกะห์ ที่คอยทำการอิสติฆฟารขออภัยโทษให้แก่ผู้ที่รอคอยกำลังละหมาดกันอยู่ และมัสยิดเป็นสถานที่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงตะญัลลีสำแดงเราะห์มะห์ ของพระองค์ให้ลงมาในบรรดาหัวใจของผู้ศรัทธาทุกคน จะลงมามากมาน้อย ก็แล้วแต่หัวใจของเรานั้น มีความผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลามากแค่ไหน นั่นคือเกียรติของมัสยิด เกียรติอันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะอินนัลมะซาญิดะลิลลาห์ แท้จริงบรรดามัสยิด เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัสยิดไม่ใช่เป็นของพวกเรา มัสยิดไม่ใช่เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง แต่มัสยิดเป็นของอัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มอบอามานะห์ ให้เราทำการดูแลหวงแหนมัสยิด ให้เราทำการทำนุบำรุงมัสยิด นั่นคือมัสยิดตามหลักของศาสนา ที่เราสมควรจะต้องทำการรู้จัก แต่มัสยิดในมุมมองของสังคม ย่อมมีความสำคัญยิ่งยวดเช่นเดียวกัน อะไรคือค่าของมัสยิด ในสังคมมุสลิม ในขณะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อพยพจากนครมักกะฮ์มาสู่นครมะดีนะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ ได้ทำการวางเสาเข็ม3ประการด้วยกัน เพื่อเป็นฐานในการสร้าง สังคมมุสลิมให้เกิดขึ้นในนครมะดีนะห์ และไม่ว่าสถานที่ใดก็ตามที่มีมุสลิมอยู่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการวาง แบบแผน วางแบบฉบับเอาไว้ว่า เสาเข็ม3ต้นอันนั้นจะต้องตอกลงไปในสังคมมุสลิม ท่านนบีได้ตอกเสาเข็ม3ต้นอันนั้นใน นครมะดีนะห์เพื่อทำการสร้าง สังคมมุสลิมแห่งแรก ให้เกิดขึ้นในโลกของอัลอิสลาม สามประการอันนั้นก็คือหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้สร้างมัสยิด เสาเข็มที่สอง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัม ได้ ทำการร่างรัฐธรรมนูญ ก็คือวางกฎหมายมันขึ้นมา เพื่อที่จะให้บรรดามุสลิมทั้งหลายดำเนินตามหลักการของอิสลาม สังคมเราก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีกฎหมายจะต้องมีหลักการอิสลามเพื่อจะนำมาปฏิบัติในสังคมอันนั้น ประการที่สาม การให้สัตยาบันในความเป็นพี่น้องกัน สามประการนี้ เป็นหลักสำคัญเสาเข็มสำคัญที่จะต้องอยู่ในสังคมของมุสลิม ถ้าหากขาดหลักหนึ่งหลักใดไป สังคมนั้นจะเป็นสังคมมุสลิมที่ไม่มีความสมบูรณ์ พี่น้องอาจจะตั้งคำถามว่า เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ อพยพมาสู่นครมะดีนะห์ อันดับแรกท่านนบีได้สร้างมัสยิดก่อนเลย เหตุใดที่ท่านนบีได้สร้างมัสยิดก่อน ทั้งที่สองประการหลังเนี่ย การวางกฎหมายอิสลามก็ดี การให้สัตยาบันในการเป็นพี่น้องกันก็ดีล้วนแต่มีความสำคัญอันยิ่งยวด แต่ทำไมนบีถึงสร้างมัสยิดก่อน คำตอบก็คือมัสยิดนั้น มันมีซิร มันมีสิ่งลี้ลับแฝงอยู่ มันมีฮิกมะห์ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะให้เรารู้ถึงคุณค่าของมัสยิด เพราะมัสยิดนี่นะครับ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย มันมีคุณค่าในตัวของมันเอง ซิร สิ่งเร้นลับที่แฝงอยู่ในมัสยิด จะมีอยู่สี่ประการด้วยกันเป็นอย่างน้อย หนึ่ง มัสยิดจะทำให้มุสลิมมีอัคลาก มีจริยธรรมมีจรรยามารยาทที่ดีงามตามแบบฉบับของอัลอิสลาม เพราะมัสยิด เมื่อเราได้เข้ามาในมัสยิด เราจะต้องมีจรรยามารยาท เราจะมาพูดถึงเรื่องดุนยาไม่ได้ เราจะมาแสดงความตะกับบรความยโสโอหังไม่ได้ เราจะมาทะลึ่งมาหยาบโลนในมัสยิดไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเราเข้ามามัสยิดเราจะต้องมีความนอบน้อมเพราะมัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮฺตะอาลาเราต้องมีความเกรงใจอัลลอฮฺตะอาลาในมัสยิด หากนอกมัสยิดเราไม่เกรงใจอัลลอฮฺตะอาลา สมมติ ในมัสยิดเราต้องเกรงใจอัลลอฮฺตะอาลา ต้องมีความสงบเสงี่ยม ต้องมีจรรยามารยาทต้องฝึกฝนในมัสยิด เพราะจรรยามารยาทที่ดีงามจะไม่มีความสมบูรณ์ นอกจากในมัสยิด มัสยิดจะสร้างคนสร้างจิตจรรยามารยาทนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง มีความเท่าเทียมกัน ในมัสยิดจะสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้น ในหมู่บรรดามุสลิมทั้งหลาย เพราะ เมื่อทุกคนได้ เดินทางมามัสยิด แน่นอนเหลือเกินว่า ผู้ที่มาในมัสยิดนั้น ล้วนแต่มียศมีตำแหน่งที่แตกต่างกันไป มีฐานะที่แตกต่างกันไป พอเวลาเขาเดินมาในมัสยิด แล้วทำการถอดรองเท้า เพื่อขึ้นมัสยิด เขาอย่าลืมครับ เขาจะต้องถอดยศถอดตำแหน่งของตนเองออกไปด้วย เพราะบรรดา พี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่มาในมัสยิดแห่งนี้เนี่ยนะ บางท่าน อาจจะมียศตำแหน่งทางบุญญา เป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์สอนในมหาวิทยาลัย บางท่านเป็น เจ้าของบริษัท เป็นผู้อำนวยการในบริษัท บางท่าน มีอพาร์ตเมนต์ บางท่านมีตำแหน่งเป็นลูกจ้างธรรมดาทั่วไป บางท่านมีอาชีพขับรถ บางท่านมีฐานะร่ำรวย บางท่านมีฐานะยากจน บางท่านมีตำแหน่งนั้นมีตำแหน่งนี้ แต่เวลาท่านเข้ามามัสยิดทำการถอดรองเท้า ท่านก็อย่าลืมถอดตำแหน่ง ยศของตนเองฐานะของตนออกไปด้วย เพราะในมัสยิดเนี่ย มุสลิมทุกคนล้วนแต่มีความรู้สึกเท่าเทียมกันมีไฮกัตแก่นแท้เท่าเทียมกันนั่นก็คือการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนเข้ามาในมัสยิด เพื่อที่จะทำการละหมาด แสดงถึงความเป็นอุบูดียะห์ เป็นบ่าวที่มีความเท่าเทียมกันทั้งสิ้น เราจะลืมแก่นแท้ของมัสยิดมัสยิดทำให้ทุกคนมีความรู้สึกอย่างนี้ แต่ผู้ใดก็ตามที่ไม่มีคุณลักษณะอย่างนี้ ต้องพยายาม เพราะมัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์ เป็นสถานที่ในการอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เราจะมาทำการตะกับบร มีความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนนั้นเหนือคนนี้ ฉันมียศตำแหน่งนั้นยศตำแหน่งนี้เหนือกว่า ฉันมีฐานะที่ร่ำรวยกว่า ความรู้สึกอย่างนี้ อย่าให้เกิดขึ้นในมัสยิด นะเพราะมัสยิดไม่ใช่ทำให้คนเป็นอย่างนี้ นั่นคือประการที่สอง ซึ่งเป็นซิรซ่อนเร้นอยู่ในมัสยิด ประการที่สามเมื่อทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีความเท่าเทียมกัน ความรู้สึกรักใคร่กลมเกลียวกันก็จะเกิดขึ้น เวลาเห็นพี่น้องมามัสยิด ใน วันหนึ่ง ในอาทิตย์หนึ่ง เราไม่เห็นพี่น้องของเรา ทั้งที่ในสังคมแล้วเนี่ย เราอาจจะมีตำแหน่งที่ดีกว่า มียศตำแหน่งที่ดีกว่า แต่วันหนึ่งเราไม่เห็นพี่น้องของเรามามัสยิดเนี่ยเราก็จะถาม ว่าเขาไปไหน ทำไมศุกร์นี้ไม่มา ทำไมละหมาดวักตูนี้ไม่มา ความรู้สึกรัก เกิดขึ้นในหัวใจของเรานั้นเพราะเราไม่เห็นพี่น้องมามัสยิด ความรักมันจะเกิดขึ้น ในหัวใจของเราซึ่งความรักอันนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นอกจากในมัสยิด เมื่อความรักเกิดขึ้นในมัสยิดแล้วประการที่สี่ ก็คืออัลวะฮดะห์ อัลวะฮดะห์คือความเป็นภารณภาพ ความเป็นพี่น้องเนี่ยจะเกิดขึ้น ในสังคมอย่างไม่ต้องสงสัย คนเราถ้าเกิดมีความรักกันแล้วแล้วก็ ความสมัครสมานความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น ในมัสยิด สี่ประการอันนี้เป็นซิรที่แฝงในมัสยิดเราจะต้องทำให้มันคุ้มค่า ทำให้มัสยิดมีคุณค่า ทำให้มัสยิด เป็นการอบรมบ่มนิสัยจรรยามารยาทของเรา ทำให้มัสยิด ทำให้เรานั้นมีความรู้สึกเท่าเทียมกันเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาเท่ากัน ทำให้มัสยิด เป็นการแสดงถึงความรักความอาทรต่อกันทำให้มัสยิดเป็นความอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นพี่น้องผู้ทานทั้งหลายเราต้องช่วยกันเอามัสยิดเป็นสื่อ ในการสร้างความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ากุล อามานะร็อบบีบิลกิสติ วะอะกีมูวุจูฮะกุมอินดะกุลลิมัสยิด วะดอูฮุมุคลิซีนะละฮุดดีน จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดเอ้ย ผู้อภิบาลของฉัน ได้สั่งใช้ให้ฉันเนี่ยมีความยุติธรรม วะอะกีมูวุจูฮะกุมอินดะกุลลิมัสยิด พวกเจ้าทั้งหลายจงผินใบหน้าของพวกท่าน อินดะกุลลิมัสยิดทุกๆสถานที่ที่สุญูดได้ วะดอูฮุมุคลิซีนะละฮุดดีนแล้ว พวกเจ้าจงทำการวอนขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจเถิด หมายความว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม มีมัสยิดมีมุศลา หรืออยู่ในบริษัท เมื่อถึงเวลาละหมาดที่ใดก็ตามที่สุญูดได้ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าท่านจงมุ่งสุญูดไปยังอัลลอฮฺตะอาลา แล้วทำการ วอนขอต่อพระองค์ด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วผู้ท่านทั้งหลายก็ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอักูลิกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลี